โอ้ยหลายปีแล้วยังบ่ทันได้ลูกได้เมียอยู่
ว้ายจมหยังเนาะสางผู้สิงนี่
ว่าเรื่องลูกเรื่องเมียนั่นแหล้ว
ฮะ บ่
เออ
เสียวอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ว้าย
อยากได้อยู่บ่
อยากได้นั่นแหล้ว
บ่เจ้าว่าหยังปีจักปี
โอ้ยหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วบ้านได้ลูกได้เมีย
เออ
ห่วย
โอ้ยแต่ปีนี้สูงยังบ่ทันได้ลูกได้เมียพอดีตัดถิ่มเบิดเลยนี่
เอาเจ้าว่าเรื่องปีกล้วยนี่สมบ่
แม่นแล้ว
ฮะ
แม่นแล้ว
ถ้าปีนี้ถ้ามันสุกนี่ตัดแล้วบ่มีลูกมีเมียสิตัดต้นมันทิ่ม
ตัดต้นมันถิ่มแล้ว
ห่วย โอ้ เอากล้วยบ่ได้เป็นเดิมพันนี่
เออแม่นแล้ว
หาเด้อเมียเด้อ เขาบ่ได้แล่นมาติดเหี่ยวเด้
โอ้ยกุหลาบไผน้อคืองามแท้น้อ
โอ้ย ไปหยังเนี่ยสัง
โอ้ยกุหลาบงามนี่แหละกุหลาบแดงไหม
อ่อนซ้อนกุหลาบโอ้ยเพิ่นสิด่าเด้อย่าไปจับเด้
เออ ว่าจับบ่ได้บ่
โอ้ย กุหลาบนี่มันงามมันก็คือคนนั่นล่ะ
เออ
เออ
แม่นเนี่ยเนาะ
คนเฮาคนงามนี่สิไปจีบมันก็ยากกุหลาบคือกัน
ว่ามีหนาม
มีหนาม
เออแม่นเนี่ยเนาะ
เจ้าอย่าไปใกล้เด้ เกิดเข้าเจ้าห้องมานี่พุ่นเห็นบ่
เออ
ป๊าดคือคักเจ้า
คักอีหลีซั่น
ไป
เอ้าไป
อยู่ว่าครับ
อยู่นี่หยัง
เอาพาผู้บ่าวมาพาผู้บ่าวมา
โอ้ย
หานี่ละ
จังไดเนาะว่านี่เนาะ
โอ้พากันไปจังไดมาจังได
เราว่าคิดฮอดเราได้ยินข่าวว่าสาวบ้านนี่งามสันเด้เด้นี่
โอ้ย
พอรวยพอเราอ่อนรวยเป็นร้อยล้านนี่
เอ้ยคันซั่นก็ขอเบอร์โทรพอแล้วแน่ซั่นน่ะ
คือมาขอเบอร์โทรพอ
เอา
คือบ่เบอร์โทรเรา
บ่พอเรารวยก็ขอเบอร์โทรพอเราตัวเนาะเราสิมีหยังสิเอาหยังกับเรา
ว้าย
ก็ขอเบอร์โทรพอเราตัวพอเรารวยร้อยล้านแหม
ว้าย
มั่ว
เออผมบ่ได้เอา
เจ้ามีบ่
บ่แล้ว
ว้าว
บ่มีก็บ่เอาเอาของพอ
พอรวยร้อยล้านเอาพอเลย
แม่น
โอ้ย
ไปสัตว์เฮา
ไป
บ่มีเงิน
ไปคุยกับไปคุยกับพอกัน
เอาเฮ็ดหยัง
คุยกับพอลูก
ลูกบ่มีเงินสิมาให้เอาลูกจังไหนก็เอาพ่อหมดแล้ว
เรื่องไก่ชนโอ้ยเรื่องไก่ชนเขาเปิดเป็นภาษาโอเป็นอันเสรีล่ะ
โอ้
คู่มือ
คุยหยังกันเนาะสองหนุ่มนี่
เออ
เป็นไหนคือซึมเศร้าแต่เที่ยงคู่มือนี่
อกหัก
อกหัก
งาน
เอา อกหักจากไผ
อกหักจากผู้สาวนั่นแหล้ว
ไผคือป้ากล้าปฏิเสธเจ้า เจ้าไปเฮ็ดจังไหนเขา
แต่ว่าพ่อเจ้าของนี่แหละ ไปคุยกับเขาว่าพ่อเจ้าของนี่รวยเป็น 100 ล้านอยู่เด้
คุยกับเขาอั่น
แม่นแล้ว
ว่าพ่อเจ้ารวย 100 ล้าน อ๋อ มันก็ถืกแม่นบ่ฤาษี
ว้าย ถูกต้องแล้วนะ
คนมีเงินเนาะ เฮาก็คุยได้ตัว
นั่นแล้ว
มันเป็นหยังคืออกหัก ข่อยถามเจ้านี่
เพราะว่าพ่อเจ้าของรวยเนาะ ว่าพ่อเจ้าของรวยแล้ว บาดนี้เขาก็คิดไปจังไดจังหนึ่งก็สิไปมักพ่อเจ้าของ ไปเอากับพ่อตัว อกหักตัวบาด
ว้าย อกหักตัวนี่แหม โอ้ย
พอไปเอากับพ่อเลย
แม่นแล้ว
โอ้ย รวย 100 ล้าน เขาก็ไปกับพ่อเจ้าตัวเที่ยง